ถอดเลยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เรา อา อยู่ที่กู่พระโกนานะครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาชม ปราสาทขอมนะครับ กู่พระโกนา อ่า นี่ครับศิลาแรงนะครับ ศิลาแรงโบราณนะครับ เหมือนมีการบูรณะนะครับ นี่ครับ ปาง นี่เป็นหินทรายนะครับ หินทราย ข้อมูลทาง ประวัติศาสตร์นี่ก็ อาจจะไม่มีนะครับ เพราะว่า ไม่มีข้อมูลนะครับ มีไอ้จออยู่ด้วยนะครับเนี่ย นี่เป็นร่องรอยบูรณะนะครับ ลักษณะดูแล้วมีปางอยู่สามองค์นะครับ มีปางอยู่สามองค์ นะอยากออกสื่อเหรอฮะ มีปางอยู่สามองค์นะครับ องค์นี้ก็เอียงๆแล้วนะครับผม ก็มีการบูรณะนะครับ นี้เป็นศิลาแรงนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้ร่วงลงมานะครับ ตัวนี้ก็จะร่วงลงมาเลย นะครับ ก็มา แปะแปะไว้ ครับ ก็จะมี ซากปรักหักพังนะครับ ที่ร่วงหล่นลงมา ตัวนี้ไม่ทราบว่าเป็น รูปอะไรนะครับ เป็นหินทรายนะครับ หินทรายแกะสลัก ตัวนี้ก็หินทรายแกะสลัก โซนนี้เป็นศิลาแลงนะครับ เป็นศิลาแลง
ญาติโยมมาใส่บาตรกันเยอะๆก็ใช้เวลาในการตอบรับบิณฑบาตเยอะๆการตักอาหารก็ใช้เวลานาน โต๊ะอาหารก็ต้อง ตั้งโต๊ะหลายแถว เพื่อให้เกิดความรวดเร็วทันพระ ที่มีรวมกันหลายๆรูป เราก็ต้องจัดการบริหารให้ดี เวลาท่านจะใส่บาตรญาติโยมก็จะไม่ได้ใส่บาตรแล้วก็เอาทุกรูป ถ้าเกิดว่า คน ไม่กำลังเกิดความรู้สึก ก็จะต้องตั้งแถวอย่างน้อยต้องสี่ห้ากิโล เพื่อเป็นการกระชับเวลา
ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับ
ถ้าญาติโยมใส่บาตรเยอะหลายร้อย
สิงห์นี่ของใหม่
ร้อย ทุกรูป เลยเวลาเพียงพอดีแล้ว
อ่า ตัวนี้เป็นทับหลังนะครับ
เอาแม่ขาวใจเย็นๆหน่อยเด้อ แม่ลายคนแก่คนเพิ่มเข้ามา ให้แม่ขาวได้พิจารณาก่อน
เป็นรูปอะไร
พักไปสองก้อนสามก้อน
ไม่ทราบนะครับ
เป็นแม่ขาวให้เป็นสีแก่ที่นุ่ม
ก็ตรงนี้จะมีจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็น หินเสี่ยงทายนะครับ หินเสี่ยงทาย นี่นะครับ ก้อนหินตรงนี้นะครับ เมื่อ สิบกว่าปี ยี่สิบปีเคยมาเสี่ยงทายนะครับ ก็สำเร็จนะครับ หนึ่งล้านนะครับ หนึ่งล้าน นี่ ชื่อที่เห็นอยู่นี้ ด้านหน้านี้เป็นชื่ออาจารย์นะครับ เป็นชื่ออาจารย์นะครับ ที่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ผมเองนะครับ ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ จากช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ